สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ตรงนั้นทางขาดไปไม่ได้ ตัดทางใหม่นะคะ นี่ เราจะตัดทางใหม่ เราจะไปทางนี้ เดี๋ยวไปดูสายลุยของเสี่ยตั้มกันว่าเป็นยังไง อ่ะ เตลิดแล้ว โอ้อย่าคือหลาย ไม่มีตังค์ไปจัดฟันเด้อ ไม่มีตังค์ไปจัดฟันให้นะ มาจนมุนบ่เหรอ อ่ะ ไป
โอ้ องุ่นปลาน่ะพี่น้องเอ้ย
ไหนอะไม่เห็น
ถามเนี่ย องุ่นปลาองุ่นปลาครับ
โอ้ จะอะไรเป็นอะไรล่ะพี่น้องเอ้ย หนู หนูพระอาจารย์ไปแล้ว
บอก เอฟ ซี เลยที่
ฮะ
บอก เอฟ ซี เนี่ยนี่
ทางทรายนะคะ พระอาจารย์ไปไม่ได้ลงแล้ว มีแต่ทรายนะคะ ตรงนี้ โอ้ ขนาดรถเราใหญ่ยังไปไม่ได้เลย โอ้ยเมื่อยแล้ว สบาย มีแต่ทรายเลยพี่น้อง
ได้หลายนะครับระวัง
ทรายหลายระวังด้วยค่ะ กล้องก็จะเอาไปไว้ตรงไหนนะพี่น้อง
ยิงใหม่เลย
มีแต่ไม้ มีหนามด้วย เย็นนี้คงลุกไม่ขึ้นเลยเนาะพี่น้องที่มาปั่นจักรยานกันวันนี้ หนาว
พอผ่านมามันเป็นลายบอก
อ่า ทางวิบาก
เองไม่รู้ทางมันยาก
ดูช่องเข้าสิพี่น้อง โอ้
ผมหัวลง
ไม้
โอ้มีน้ำเนาะ
โอ้มีน้ำด้วย มีน้ำนะพี่น้อง โอ้ เป็นตะเย็นแท้น้ำนะ โอ้ โอ้ เปียกรองเท้าเลย
น้ำน้ำ
เปียกรองเท้า
มีน้ำ <coughs> มีน้ำตกด้วยนะพี่น้อง
เราไม่ถ่ายเอาตรงนั้นน่ะ ตรงเมื่อกี้อ่ะ
เอาบ่
เออ
ไปปะ
<laughs> เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยว เราจะไปถ่ายตรงน้ำตกให้พี่น้องดู โอ้รองเท้าเปียกเลย จูงเราเมื่อยแล้วทางเป็นยังไงคะ สุดยอดไหมคะ สุดยอด ไม่มีที่ติเลยใช่ไหมคะสมสมบูรณ์แบบทุกส่วน ทางสุดยอดนะคะพี่น้อง ทางโหดมากนะคะ คุณแม่
ทางโหดมากค่ะ
ทำไมไม่เอาคุณลูกๆมาด้วยวันนี้นะ โอ้คุณลูกๆเขาติดธุระนะคะ ทางโหดมากพี่น้อง มีน้ำด้วย นี่นะคะ ลุยน้ำด้วย
ขึ้นเนินเลย
ขึ้นเนินค่ะ ขึ้น จ่าเนินสูงค่ะ ขึ้นเนิน ขึ้นเนินอีกนะคะ เป็นไงคะทาง
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดเลยนะคะทริปนี้สุดยอดจริงๆ นี่นะคะอู้น้ำตกพี่น้อง น้ำไหล น้ำเย็น เป็นตะเย็นแท้ นี่นะคะ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ น้ำไหลมาจากนู่นเนินสูงนู่นนะคะ พี่น้อง นี่แล้วก็ไหลเซาะออกไปนะคะ ตามไร่ตามสวนนะพี่น้อง เดี๋ยวพาดู จักรยานยังไม่มา โอ้ ยังเย็นเลยพี่น้อง โอ้ ยังเย็นเลย นี่ ยังเย็นเลยนะคะโอ้ยใสมากอ่ะพี่น้องดูอ่ะ ใสมาก สุดๆเลย โอ้ ใสมากนะคะ นี่ เป็นไงเสี่ยตั้มเหนื่อยไหม
บ่เหนื่อยปานใดครับ
บ่เหนื่อยแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะ
โอ้เมื่อยมืออยู่เด้ บิดคันเร่งมีปลาบ่
ไม่รู้น้ำเย็นๆไปดูอ่ะ เย็น พี่น้องยังไม่มานะคะ อันนี้หนามนะพี่น้อง โอ้ ลงมาเจอหนามเลย ฮะ ระวังน้ำนะคะ น้ำเด้อ น้ำเด้อ ตรงนี้ โอ้ย เปียกเลย เปียกเลย น้ำเด้อค่ะ นี่ตรงนี้น้ำเด้อ
น้ำนะครับเด้อ
ค่ะ
น้ำครับน้ำ ตกลงจังหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคอยที่ด้านหน้านะคะ เพราะว่า พี่น้องก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ
เออออกมาแล้วบ่ สี่สิบห้าเขามีบ่ได้เอาไว้ใส่สี่สิบห้าจังเลย
นี่นะคะ ทางวิบากมากเลยพี่น้อง
ถ้าใส่สี่สิบห้านี่ขวดปื้อๆเลยตาย
เสี่ยตั้มยังไม่พอใจรถอีก
หื
ยังไม่พอใจบอกรถเจ้านะ
ใส่สี่สิบห้าแห้งกว่านี้อีก
อ๋อ นี่นะคะทาง
นี่ว่าทางขาดซ่อมไปเด้อ
เออ ไปเบิ่งหม่องทางขาด
ซ่อม
ค่ะ อันนี้เราเข้ามาจะถึงท้ายเขื่อนแล้วนะคะ เราเตลิดท้ายเขื่อนมาแล้วดูพี่น้อง
แต่งทางบ่ทันเฮ็ดเด้
ให้ลงไหมนี่ โอ้ สุดยอด
แสดงว่าสูงใส่ได้อยู่ แต่ถ้าส่ำนี้ติดเรื่องบ่เป็นหยัง
อ้าว
ไปจั่งใดล่ะบัดนี้เอ้า
ไม่รู้อ่ะ รถปิกอัพมายังไงนี่
ลงก่อนบ่
รถปิกอัพมายังไง ตรงนี้นะคะ ที่เอาเวฟมาตอนนั้นที่เสี่ยตั้มมาติดนะ อ่า วันนี้เขาจัดเต็มแล้ว
ไปคือมีหักมาได้บ่ล่ะ ได้ออกไปแล้วล่ะ รถแดง
<laughs> อ่า นี่นะคะ ทางทรายนะคะนี่ มีแต่ทรายเลย โอ้ โอ้ เฮ้ย ระวังรถด้วย <laughs> เอาไง เอาไงเสี่ยตั้ม เออ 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 โอ้ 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 สุดยอดนะคะ โอ้ ผ่านอยู่มั้งรถเสี่ยตั้มนี่ ผ่านไหมรถอ่ะ
ฮะ
ผ่านไหมรถ เอาไปสิ
ขึ้นเลยไปได้
ไปได้ปะ เอา เขาบอกรถเขาแรงนะ ไปได้ ทำไมล้อรถจักรยานขึ้นบนนะ หรือยังไง นี่ไง ไม่เขาจะถ่ายเจ้าของน่ะ เจ้าของ <laughs> เขาจะถ่ายเจ้าของน่ะ เจ้าของอะลงให้เขาลงอ่ะ เขาจะถ่ายรถเจ้าของน่ะ
เอาเอาลงก่อนสิ
เอาไป โอ้กระเด็น <laughs> ใส่เอวด้วย <laughs> ไม่ใส่เอวด้วยเขาไม่ใส่เอวด้วยพี่น้อง <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งสำหรับคลิปนี้ เอ่อสวัสดีค่ะ ต่อคลิปหน้านะคะ